สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะผมเองบาวาที่พาพี่พาน้อง FC ทุกท่าน มาเปิดราคาหน้าคอกครับพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่คอกทาง ว่างมัดฉานะครับผม มหาสารคามเพื่อเก่าครับพี่น้องพาพี่พาน้องนะครับผมมาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องสำหรับ FC ที่ติดตามในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮานะครับก็จะเห็นโดยตลอดนะครับพี่น้องมื้อนี้มาเป็นคลิปที่4แล้วพี่น้องหลายท่านได้งัวนำเพิ่นไปเลี้ยงก็หลายคนแล้วครับพี่น้องก็ถือว่ามื้อนี้เพิ่นมีของดีชุดใหม่นะครับมาเปิดราคาในพี่ให้น้องเฮาได้ฟังทั้งแม่แยกลูกแล้วก็งัวแม่ท้องแล้วก็งัวแม่สาวงามๆจังเห็นอยู่ในนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวเทียนนะครับแนะนำไอ้อีกรอบนึงนะครับ
ถาวรครับผม
พี่ถาวรนะครับผมฟาร์มอยู่บ้านไหนครับพี่
ครับผม บ้านโค้งกุดหวายครับ
บ้านโขงกุดหวายนะครับผมตำบลเกิ้ง
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องเบอร์โทรไอ้ฝากไว้จังหน่อยนะครับเบอร์ใดก็ครับ
0839899048ครับผม
นะครับอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ใดก็ครับ
0955840283ครับผม
เปิดราคาทั้งหมดจากตัวไอ้มือนี่
มือนี้6-7 โตครับผม
ผมเบอร์ไลน์ไอ้กับเบอร์เดียวกันนะครับเนาะ add ไลน์มาได้เอาแม่สาวนะครับจะโชว์กวนหรือว่าจะไปที่หลังเข้าไปตัวนี้
ครับผม เอาก้อนเลยครับผมมาครับมาขาดจับมัน
เอากวนเลยเนาะเอาเปิดต้นคลิปมานะครับโดนเทียมาเอาของงามมาโชว์ไอ้เพื่อนนะครับมาทุกเทียมิแต่
ครับผม ยศ
หลักหมื่นนะครับมื้อนี้ลองมาฟังงัวนะครับผมคาแสนของไอ้เล่าจังหน่อยนะครับ
ครับผม
หลายท่านมาแล้วบ่มีงัวงามให้เบิ่งหมดนะครับเอาแม่นี่ครับพี่น้องที่เด็ดแน่นอน นะครับ เป็นลูกสาวพอได้ครับ
มา KF31 ครับผม
ลูกสาว KF31 นะครับพี่น้องนะครับผมลูกสาว KF31
อยากเดืออยากหน่อย
จักเดือนแล้วครับอายุ
15 เดือนครับผม
15 เดือนครับพี่น้องลูกสาว KF31 15 เดือนนะครับส่วนสูงอยู่145ป่ะครับ
ครับประมาณครับผม
ประมาณ145ลำยาวครับพี่น้องสายสไตล์นะครับผมลูกผสมบรามัน นะครับผมสีแดงแป๊ะเลยพี่น้องลำยาวนะครับหนาลึก เบิ้งสีครับพี่น้องโค้งสร้างดีขอขาหลังก็ดีครับพี่น้อง
ครับเลี้ยงแบบบ้านๆครับผม
เดี๋ยวเบิ้งหน้าตรงเห็ดเขาเรียบร้อยได้เนาะ หัวโล้นนะครับพี่น้องเห็ดเขาเรียบร้อย นะครับฟังราคาเมียที่เรียกนะครับผมห้าพี่น้องเข้ามักอยากได้ไปเลี้ยงน้ำนะครับผมเปิดไลฟ์มาได้ก็ครับแม่นี่
เอา16กับ5,000ครับผม
เปิดไว้160,000กับอีก5,000น้อยเนาะ
ครับผม
160,000กับอีก5,000นะครับเครื่องโบดนะครับพี่น้องสาวน้อย
สาวน้อยครับผม 15 เดือน
15 เดือนน้อยเนาะ
ครับผม15 เดือน
ราคาห้องยังต่อรองได้ครับพี่น้องแม่นี่ นะครับประกันส่วนสูงที่100เกือบ145ครับพี่น้อง
ครับผม
สำหรับผู้มักสายนะครับใหญ่ๆหนาๆจังสี่พี่น้องใบหลอดครบน้อยเนาะ
ครบครับผม
เอกสารใบหลอด
ครับ
มีครบเด้อครับพี่น้อง
มีครบทุกอย่างครับผม
นะครับผมเป็นครั้งแรกมากคอกไอเพื่อนนะครับมี
ครับผม
นะครับพันธุกรรมงัวหลักแสนขึ้นของเรา
ครับ
นะครับเป็นตัวแรกนะครับผมเอาสำหรับผู้ งบถึงก็ล่องโทรมาถามเพื่อนไอเบิ้งครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าอยากได้ไปยืนคอกเป็น
งัวบ้านๆหรืองัวนั่นครับผม
แม่บอกแม่พันธุ์งามๆครับพี่น้องก็ถือว่าเป็น สายพันธุกรรมของเจ้า
ครับ
KF31 นะครับ
ครับผม
หลายท่านมีเก็บไว้ติดคอกกะนะครับหลายๆตัวนะครับการทรงตัวพันธุกรรมของเพิ่นให้ลูกดีครับพี่น้องพอดี ให้ลูกหนาลึกดีนะครับเอาเบิ้งรอบตัวไป เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องมาดิ ของงาผ่านไปแล้วพี่น้องบาดนี้เดี๋ยวมาเบิ้งนะครับผมแม่ท้อง นะครับผมก็ยังอยู่งัวแดงคือเก่าครับพี่น้องตัวนี้แดงโบดสายลูกกระทบ
ครับผม
ใหญ่ยาว150บวกครับพี่น้องแม่นี่
55ครับผม
155เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาเห็นว่าติดท้องแล้วบ่ครับ
ท้อง3 เดือนครับผม
ท้อง3 เดือนก็พอได้อยู่ครับในท้องนะครับ3 เดือนนะครับผมกับพริกแดงบราโว SK 581ผสมวันที่28กุมภาพันธ์65ได้พี่น้อง ใบหลอดครบครับพี่น้องพริกแดง SK 581ลูกแรกเนาะครับเนาะ
ครับผม
ประกันส่วนสูงที่150บวกเนาะครับเนาะ
ครับผม155 บวกครับผม
เอา 155บวกนะครับ
แมนครับผม
ลูกแรกนะครับพี่น้องลูกแรกนะครับ นมกับบ่มีติงเนาะครับเนาะ
บอครับผม
นมบ่มีติงนะพี่น้อง นะครับเครื่องโบดนะครับหางเงา ฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่
75ครับผม
70,000กับอีก5,000ประกันทองตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
155บวกครับพี่น้องเอานะครับแม่ที่2ทองสาวเด้อครับพี่น้องทองสาวนะครับตัวนี้สำหรับผู้มักลูกกระทบบดๆนะครับ55บวกต่อไปแม่ได้ครับไอ้
แม่ขาวครับผม
เอานะครับวันนี้มีงัวโบด4ตัวด้วยพี่น้องขาวโบด4ตัวงามๆเลยพี่น้องสำหรับผู้มักสายขาวโบดอย่าผ่าชมนะครับผม นะครับตัวที่3เป็นงัวขาวโบดครับพี่น้องเคยมีลูกมาไปครับแม่นี่
ครับ ตัวหนึ่งครับผม
นะครับตอนนี้ผสมไปครับไอ้
บอครับผม
ตัวนี้เป็น
เป็นซัดแล้วครับผม
สัตว์แล้วท่านได้ผสมนะพี่น้องวันนี้เป็นขาวโบด150อยู่นะครับเนาะ
150อยู่ครับผม
ประมาณเกือบ150นะครับตัวนี้ใหญ่ยาวดีพี่น้องนะครับงัวโบดฟังราคาเปิดได้ครับแม่นี่เปิดร้านไปไหนครับ
45 ครับผม
40,000กับอีก5,000ครับพี่น้องแม่นี่นะครับ45,000แม่นี่พ่อได้ทับได้ครับพี่น้องมีลูกมาแล้ว1โต
ครับผม
นะครับผมแม่ นะครับที่3ครับพี่น้องนะครับตัวที่4ตัวใดครับไอ้
ตัวนี้ครับผม
ตัวที่4กับขาวโบดคือกันนะครับ
ท้อง
ตัวนี้ติดท้องแล้วนะครับเนาะ
ครับท้อง4 เดือนแล้วครับผม
ท้อง4 เดือนตัวนี้ประกันท้องนะครับพี่น้องเป็นท้องที่ไหนครับอยู่ในท้องเพิ่นเนี่ย
ครับผม ท้องที่2ครับผม
ท้องที่2ครับพี่น้องนี่ท้องที่2นี่ก็ นะครับงัวขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยพี่น้องแต่ว่าติดท้องเรียบร้อยก็พอได้ครับอยู่ในท้องตอนนี้บัดนี้นาเดชครับพี่น้องของกามปูฟาร์ม HR 008นะครับผม24 มกราคม65นะพี่น้องใบหลอด มีครบครับพี่น้องเจ้านาเดชสุดหล่อของกามปูฟาร์มเลยพี่น้องนี่เจ้านาเดช นะครับให้ลูกแดงใหญ่หนาลึกดีครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักงัวแดงนะครับ ตัวนี้เป็นโบดนะครับให้ลูกแดงแน่นอนครับพี่น้องนะครับใส่พอแดงออกแดงสไตล์งัวโบดครับพี่น้อง ประกันส่วนสูง145บวกได้เนาะ
ครับผม
145บวกฟังราคาเปิดนะครับแม่ทองตัวนี้เปิดร้านไปไหนครับ
49ครับผม
40,000กับอีก9,000ตรวจทองอันตราซาวด์เรียบร้อยเด้อพี่น้อง
เรียบร้อยครับผม
นะครับประกันทองให้เป็นทองที่
2ครับผม
2ครับผมนะครับเอานมกับบ่มีติงเด้อครับพี่น้องนะครับบ่มีติงนะครับผมสี่หัวเท่ากันนะครับ สะดือบ่ยอมมาย่านคอขาบ่บิดนะครับเอาเล็บบ่งอนะครับหูบ่แหวงบ่ขาดครับพี่น้อง นะครับรอบตัวให้เบิ้งชัดๆนะครับเดี๋ยวเบิ้งหน้าตรงเพิ่นจักหน่อย เอาแม่โบดนะครับตัวนี้ติดทองครับพี่น้องสำหรับผู้มักงัวทอง เอาแม่ได้ครับไอ้ต่อไป
แม่นี่นะครับผม
เอาขึ้นอีกเรื่องครับไอ้เอา นอนตัวนี้เป็น ทองว่างหรือว่าติดทองครับ
ท้องคือกันครับผม ท้องคือกันครับ
เอาแม่นี่ก็ติดทองด้วยครับพี่น้อง
ท้องได้5 เดือน
นะครับ ตัวนี้ทอง5 เดือน อันนี้ก็เป็นเครื่องบดด้วยกันเนาะ
ครับผม
อันนี้ทอง5 เดือนครับพี่น้อง นะครับในทองเป็นลูกที่ใดครับไอ้
ลูกที่3นี่แหละครับผม
ลูกที่3ครับพี่น้องอยู่ในทอง140บวกไปหา45ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เครื่องบดด้วยพี่น้อง เอานมบ่มีติงครับพี่น้องสีหัวพอกัน นะครับ จักเดือนครับในทองไอ้แบบที่นี่
5 เดือนครับผม
5 เดือนนะครับรับประกันทองก็พอได้ย่อยผมขอเบื้องใบนะครับ นะครับแดงอลังการครับพี่น้อง MA 112นะครับแดงอลังการนะของวิไลฟาร์ม นะครับสายวินเชสเตอร์แมกนัมครับสายงัวแดงครับพี่น้องครับงัวสายวิน ครับพี่น้องแดงเพี้ยวเลยนะครับสายเพิ่น แดงอลังการนะครับ5 เดือนน้อยเนาะ
ครับผม
5 เดือนประกันท้องน้อย
ครับ
หลายไปได้ครับฟังราคาเปิดได้แม่นี่
49ครับผม
49,000ซ้ำกันกับแม่นี่เนาะเอาแม่ท้อง
ครับผมซ้ำกันครับผม
49,000หัวหางยาวๆจับลึกนะครับผม หางหลากพื้นเลยพี่น้องแม่นี่ เอางามครับพี่น้อง40,000กับอีก9,000ราคาห้องต่อรองได้นะครับส่งฟรีภาคอีสานมาครับ
ครับผม
ส่งฟรีภาคอีสานครับพี่น้อง แม่ต่อไปครับพี่น้องสำหรับผู้มักโบดจัดคลิปหูนะครับขอบดำ
แม่นี่ครับผม
เอาแม่นี่ติดทองหรือว่าทองว่างไอ้
ท้องครับผม
อันนี้ก็ทองแล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับท้อง3 เดือนกว่าแล้วครับผม
ในทองเป็นทองที่ใดไอ้
ท้องที่3ครับผม
ทองที่3นะครับแล้วก็ติดทองแล้ว3 เดือนเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ทองกับพ่อใดไอ้บัดนี้ในทองช็อกโกแลต UN 417/7นะครับเจ้าช็อกโกแลตผสมวันที่20 กุมภาพันธ์65ด้วยครับพี่น้อง พ่อพันธุ์ของวิไลฟาร์มนะครับประมาณ140บวก
ครับ
นะครับท้องที่3นะครับแล้วก็ท้อง3 เดือนหัวนมก็งามครับพี่น้องบ่มีติงนะพี่น้องให้เบิ้งคอขาพร้อมนะครับผม เอาเบิ้งทางถ่ายเพิ่นจักหน่อย นะครับลำยาวติดโบสฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่เปิดไลฟ์ไปไหนครับไอ้
เปิดไป49ครับผม
เปิดไว้49,000ซ้ำกันพี่น้องนะครับ3ตัวเลยนะครับ
ครับผม
เอาตัวขาวตัวนั้นก็ท้องนะครับผม49เอาแม่กลางก็ท้อง49แม่นี่ก็49ให้เบิ้งเทียบกันครับพี่น้องนะครับตัดสินใจ3แม่เลยนะครับสำหรับผู้มัก ขาวโบดครับพี่น้องนะครับผม เอาแม่นั่นก็จะสูงกว่าหมูจังหน่อยนะครับกลุ่มนี้ก็อยู่40บวกทั้งคู่นะครับแต่ราคาซ้ำกันมักพอใดในท้องเพิ่นก็คัดเอาครับพี่น้องนะครับลองศึกษาเบิ้งนะครับผมตัดสินใจเบิ้งราคานี้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งตัวสุดท้ายครับพี่น้องบาดนี้ ตัวนี้เป็นงัวแม่แดงนะครับผม
ครับท้องว่างครับผม
แดงทองว่างนะครับแดงโบดเด้อพี่น้องนะครับหัวนมกระดำนะครับหนาขาดำ ขอขาดีครับพี่น้อง อยู่ประมาณ135บวกครับส่วนสูง มีลูกไหมตัวแล้วครับแม่นี่
มีลูกมาตัวหนึ่งครับผม
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
135บวกฟังราคาเปิดนะครับแม่ทองว่างเปิดไลฟ์ไปไหนครับ
39ครับผม
39,000ครับพี่น้องตัวนี้พันได้ทับด้วยครับพี่น้องบ่มีแต่มีน้อยเนาะ
บอครับผม
แม่นี่โอ้ลำยาวดีพี่น้อง เส้นหลังนะครับยาวดีพี่น้อง เบิ่งนะครับเป็นงัวที่มีลำยาวครับพี่น้องแม่นี่ เอา30,000เท่าไหร่ครับไอ้
39,000ครับผม
30,000กับอีก 9,000นะครับสนใจโทรมาหรือมาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับผม
ครับผม บ้านโขงกุดหวาย
โขงกุดหวายนะครับผมอำเภอ เมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับบ้านโขงกุดหวายตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเบอร์โทรไอ้ถาวรเบอร์ได้ก็ครับ
083
083
989
989
9048ครับผม
9048นะครับพี่น้องนะครับอีกเบอร์หนึงแหละครับ
อีกเบอร์หนึ่งครับผม 095
095
584
584
0283
0283นะครับผมเอาถ่ายคลิปสำหรับ
ครับผม
FC ที่ได้ง่วนน้ำอายเพิ่นไปเลี้ยงหลายๆรุ่นที่ผ่านมาที่ผมมาทายนะครับผมหลายท่านก็ได้น้ำพี่เข้าไปนะครับเดี๋ยวให้พี่บอกสู่ฟังจังหน่อยนะครับว่าช่วงนี้มาตรฐานคอกพี่ที่ FC ได้ไปเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างครับไอ้
ก็โอเคอยู่ครับผม
นะครับเนาะ
ผลก็ว่าดีอยู่ครับผม
นะครับ ในเรื่องการรับประกันเลยครับไอ้
ครับก็รับประกันคือเพิ่นล่ะครับผม
ก็คือตำนี้คือสากลเขาเนาะ
สากลครับครับผม
นะครับตัวทองไอ้กับตัวเศร้าให้เรียบร้อยเนาะไอ้เนาะ
เรียบร้อยครับผม
ส่งฮอดบ้านก็คือ ทวงฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ
ครับผม
ต่างจังหวัดไอ้คิดจังไดต่างภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
ต่างจากภาคจังหวัดกะแล้วแต่ไกลไกลครับผม
แล้วแต่ไกลๆเนาะ
ครับผม
พี่คิดอยู่กิโลละเท่าไหร่เขาคำนวณกัน
เขาคำนวณกัน15 บาทบ่รู้เขาขึ้นไปบุครับตัวนี้
เอานะครับ15 ถึง 17แล้วครับที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับแล้วแต่รถเพิ่นสิคิดราคาได้อพี่น้องกิโลเมตรละ15
ครับผม ครับผม
ถึง 17 บาทนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็เปิดราคาหน้าคอกนะครับสำหรับรอบนี้เป็นรอบที่4นะครับผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวชุดใหม่ของเพิ่นรอบนี้เพิ่นเอาใจ FC ผู้อยากได้งัวทองนะครับผมเอาไปเลี้ยงแล้วก็อุ่นใจ3เมียนี่ครับพี่น้อง
ครับผม สามแม่แม่ซี่กับแม่แดง
นะครับหรือ เอานะครับผม3เมียนี่อุ่นใจครับพี่น้องได้งัวทองไปเลี้ยงนะครับบ่ต้องได้ทาผสมเลยพี่น้องนะครับผสมมาให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับผมหรือมักแม่แดงนะครับแม่ที่แรกก็ได้ครับพี่น้องนะครับมาแบ่งน้ำเพิ่น
อันตะเศร้าให้เหมือนทุกตัวแล้วครับผม
ไปเลี้ยง ทุกตัวตรวจอันเศร้าเรียบร้อยด้วยครับพี่น้องอยากให้พี่น้อง เพื่อได้หูมาตรฐานของอ้ายเพิ่นเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้นะครับเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์ม นัดหน้าคลิปหน้าไปใสเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปซ้ำนี้ขอบคุณพี่ถาวรหลายๆนะครับผมจากลาไปซ้ำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม